เก็บเก็บเข้าไปนั่น
Irgendwas, nein, Finger weg.
<laughs> ตอนนี้ เธอบอกว่า Finger weg.
Schwarze Käfer.
โอ้ย แมงจุจี ไปขัวกินเป็นหยัง หลายโพด พอแล้วล่ะจ้ะ เอาเฉพาะว่าจะเอาไปกินซื่อๆนี่แหละ คลิปนี้ว่าหลายปากหลาย ผักกาดน้ำก็มีจ้ะ มันมีทุกผักเลยล่ะ ข้อยก็กินเฉพาะผักที่ข้อยอยากกิน เก็บไปหลายก็กินบ่เบิด เอาไปทิ้งซื่อๆโอเค ถึงเมื่อบ้านเราจะเพชรกับเขาแล้วจ้ะ ขมชนิดแบบขี้เหล็กบ้านเฮาเรียกพี่กันแล้วกัน ข้อยก็สิเอาประมาณนี้เลยจ้ะ แล้วก็สิไปลวก น้ำร้อน มันเป็นโหลดน้ำร้อนเลยเหรอ ต้มให้มันสุกเลย เพื่อว่ากินว่าพวกขมอำลำก็ สุดแล้วจะดู ขี้เหล็กขมยังแสบเลยแต่ผักตัวนี้นะโอ้ ถ้าบ่ลวกนี่ ไม่ความแสบหรอก ดีแถววันเป็นยาเท่านั้นเอง มันลงแล้วค่อยต้มจนเปื่อยเลยจ้ะ จังสิเอา มาแกง อ่อมตับไก่ โอเค เคยเอามาแกงขี้เหล็กอยู่ด้วยจ้ะเอามาแกงแบบแกงขี้เหล็ก แซ่บสู่ เอ่อผักฟันสิงโตบ่ได้เนี่ย ผักฟันสิงโตเนี่ยเขาสิขมออกแบบขมกลมจักหน่อยแต่ผักอันนี้ โอ้ยขมเตลิดเปิดเผยผุนไปปล่อยเปรตเลยนี่ผักอันนี้ <laughs> นะตอนนี้ข่อยก็สิมาต้มผักอันนี้เด้อ ให้ความขม แต่มันหาย ประมาณสักสิบนาทีจ้ะ เพราะว่าเขาสิต้มไม่เปื่อยก็ได้ มันประมาณขมลำๆเด้ <laughs> ต้มให้มันเปื่อยจักหน่อยได้จ้ะ เคยเห็นบ่สะเดาบ้านเฮาน่ะเนาะถ้ามันขมเยอะๆนี่เด้อ เขาเจ้าสิรูดใบบักขามมาใส่คือว่าบักขามเปียกก็ได้ วันนี้ก็ไปลวกน้ำเสร็จแล้วก็แช่ เอ่อในน้ำเขา ลดความขมได้เยอะเลยจ้ะ แต่ตัวนี้นะขม มันขมขมไม่ดีเด้ ขมไม่อร่อย ไปวันน้ำมันดำเปื่อยๆอยู่แล้วนี่ ลดความขมได้เยอะเด้อเป็นนอกน้ำเย็นละกลางดีๆแล้วก็ ก็สิมาแกง แกงอ่อมใส่ตับไก่ โอเคแล้วจ้ะ ตอนนี้แกงอ่อมตับไก่ ที่เห็นแดงๆนี่มันมันยังเด้อ พริกมาล่า อ่ะผักที่เฮาลงแล้วใส่ลงไป แล้วผู้ใดจะมากินแบบไหนเนาะ ค่อยมากินแบบนี้ <laughs> เขาเห็นมันแบบนี้ล่ะ มันสิแซ่บกว่าแกงขี้เหล็กอีดอก ถ้าผักอันนี้แล้ว ค่อยบ่เอาไปแกงขี้เหล็กดอก ต้มดีๆแล้วก็จะเอามาผัด แซ่บเบ้อ เกลือค่อยไปใส่เบิดจน ในชีวิตนี้ โอ้ยค่อยไปหาเกลือก่อน มาขอความเผ็ดหน่อย ส่วนตัวนี้ก็เผ็ดพอแล้ว หอมใส่เข้าไป ยังบ่ฮู้ว่าสิใส่ข้าวคั่วบ่ อันนี้เป็นผักชีลาวด้วยจ้ะ ใส่ในน้ำแข็งเอาไว้ ใส่มันเข้าไป มีหยังก็ใส่ใส่เข้าไป มันก็อร่อยมันแหละ ทำให้อร่อยก็อร่อยทำไม่อร่อยก็ไม่อร่อย เออเนาะ เนาะ โอ้ยกินผักชีลาวขนาดมันโยน ใส่ในตู้แข็งมันยังกินป่านนี้เนาะ ฉันสิใส่ข้าวคั่ว นิดหน่อย เข้าไป โอ้ย บ้านกูหกอีกแล้ว ส่วนปรุงนะจ๊ะเนาะ ปรุงตามใจชอบของเขานั่นแหละ ไปข้าวคั่วจ้ะ พอ จะใส่หลายน้ำมันสีแห้งขอด โอ้หอม เสียดายเนาะ ไม่ได้หุงข้าวเหนียวไม่ได้นึ่งข้าวเหนียว โอ้ยคอยนึกได้ละคอยมีเห็ดเพาะอยู่ไปเอาเห็ดเพาะมาใส่ก่อน โอเคจ้ะไหนๆแกงก็แกงให้มันสุดเลย นี่เป็นเห็ดเพาะ หอมเหี่ยวมาจากเมืองไทย รู้สึกว่าชิมมันเลยจ้ะ แซ่บ ไม่ค่อยแซ่บน้ำแกง เห็ดอันนี้ลงไปตะหลัง ไหนๆก็แกงมันเลยเนาะ ให้มันสิ้นซากไปเลย โอเค ทุกอย่างก็เสร็จสับเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ แกงอ่อมเนาะก็มีผักไปเก็บมา คิดว่ามันแซ่บป่ะจ้ะคิดว่าแซ่บก็คือแซ่บ นึกขึ้นได้ว่าเฮามีเห็ดเพาะอยู่เนาะ ไหนๆก็แกงแล้วก็เอามาใส่มันเลย ชิมดูแล้ว โคตรอร่อยเลยจ้ะ